สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมมีข้อแนะนำดีๆสำหรับท่านนายกและท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ซึ่งท่านได้รับการเลือกตั้ง เข้ามาทำงานแล้วนะครับ มีข้อแนะนำเกี่ยวกับระเบียบกฎหมายที่น่าสนใจ ห้า ฉบับด้วยกันนะครับ ที่ คุณผู้ชมเนี่ยควรจะศึกษาทำความเข้าใจ ในการไปปฏิบัติงานให้กับอบต.นะครับ จริงๆแล้วในเรื่องของระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการทำหน้าที่ในการปฏิบัติงานของท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอบจ.เทศบาลหรืออบต.เนี่ยมีเยอะแยะเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมนำมาเพียง ห้า ฉบับที่สำคัญสำคัญ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใน ห้า ฉบับนี้เนี่ยมีกฎหมายอะไรบ้างที่เราควรจะเรียนรู้ไว้นะครับ ฉบับแรกกันก่อนเลยนะครับ ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นฉบับล่าสุดนะครับ เอ่อ เขาใช้คำว่าวิธีการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็หมายถึงว่าระเบียบนี้เนี่ยเขาให้ใช้หน่วยงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งองค์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลด้วยนะครับ ใช้ฉบับเดียวกันนะครับ ในระเบียบกระทรวงมหาดไทยฉบับนี้เนี่ยที่คุณผู้ชมจะต้องไปศึกษาเนี่ยนะครับ ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับ การจัดทำงบประมาณรายจ่ายของ อบต.นะครับ ในเรื่องของ เงินงบประมาณคืออะไร เงินนอกงบประมาณคืออะไรนะครับ อำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่งบประมาณ ใครเป็นเจ้าหน้าที่งบประมาณ ลักษณะของงบประมาณนะครับ เช่น เงินรายจ่ายประจำปี วิธีการจัดทำงบประมาณนะครับ แล้วก็ในเรื่องของรายจ่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีอะไรบ้าง เช่น รายจ่ายเรื่องงบบุคลากร งบดำเนินงาน งบเงินอุดหนุน งบรายจ่ายอื่นๆ งบรายจ่ายเพื่อการลงทุนเป็นต้นนะครับ รวมถึง เขาก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับรายรับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เช่น รายรับในเรื่องของภาษีอากร ค่าธรรมเนียม ทรัพย์สิน เงินอุดหนุน รายได้เบ็ดเตล็ดต่างๆ เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายในระเบียบฉบับนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ เป็นเรื่องของการจัดทำงบประมาณของอบต.เลยนะครับ ที่คุณผู้ชมจะต้องไปศึกษาเรียนรู้นะครับ กฎหมายฉบับที่สองนะครับ ก็คือพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ นี่เป็นกฎหมายของ อ่า เป็นกฎหมายของในส่วนของอบต.โดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นกฎหมายจัดตั้งที่คุณผู้ชมจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็ไปศึกษานะครับ เป็น เรียกว่าเป็นคู่มือเลยนะครับกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นคู่มือสำหรับท่านนายกและท่านสมาชิกในการปฏิบัติงานเลยนะครับในพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับสภาตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับแล้วก็ จะมีในรายละเอียดเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลเป็นต้นนะครับตรงนี้แนะนำว่าคุณผู้ชมควรจะหามาศึกษาในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ต่อมากฎหมายฉบับที่สามนะครับก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แก้ไขเพิ่มเติมจนถึงฉบับปัจจุบันนะครับฉบับที่สองปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับใน ระเบียบฉบับนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยโดยเฉพาะท่าน ประธานสภารองประธานเลขานุการ รวมถึงสมาชิกสภานะครับและผู้บริหารของอบต.ด้วยนะครับเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระเบียบข้อบังคับการประชุมสภานะครับยกตัวอย่าง เช่นในเรื่องของการ สรรหาประธานสภารองประธานสภาเลขานุการนะครับในเรื่องของอำนาจหน้าที่ของท่านประธานสภานะครับแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของสภานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในฉบับนี้นะครับแนะนำว่าควรจะนำมาศึกษาเพิ่มเติมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ฉบับต่อมานะครับก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และฉบับที่สาม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าการที่เราจะ บริหารงบประมาณในเรื่องของการพัฒนาตำบลเนี่ย ตามกฎหมายนะครับก็คือจะต้องจัดทำแผนพัฒนาขึ้นมาก่อนนะครับจึงจะใช้งบประมาณของอบต.ได้นะครับถ้าไม่มีโครงการต่างๆบรรจุอยู่ในแผนพัฒนาเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถจะใช้จ่ายงบประมาณได้นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการวิธีการในการจัดทำแผนพัฒนาเป็นอย่างไรเนี่ยในฉบับนี้เนี่ยก็จะมีรายละเอียดที่เราจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับเป็น กฎหมายอีกฉบับหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆนะครับที่พูดถึงกระบวนการต่างๆในการจัดทำแผนพัฒนานั่นเองนะครับ ต่อมาฉบับที่ห้านะครับที่อยากจะแนะนำก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำและประสานแผนพัฒนาพื้นที่ในระดับอำเภอและตำบลปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับในฉบับนี้ก็มีความสำคัญนะครับเป็นเรื่องของการประสานแผนในระดับตำบลและระดับอำเภอนะครับเพราะฉะนั้นการจัดทำแผนของอบต.เองเนี่ยก็จะต้องมีความเชื่อมโยงกับการจัดทำแผนในระดับอำเภอในระดับจังหวัดไปจนถึงในระดับประเทศนะครับนี่คือกฎหมาย ห้าฉบับนะครับที่แนะนำให้ ทั้งท่านนายกท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยนำมา อ่านรายละเอียดศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ของท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบจ.เทศบาลหรืออบต.เนี่ยก็ยังมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องอีกหลายฉบับนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้นอกจากห้าฉบับนี้แล้วนะครับก็อาจจะมีฉบับอื่นๆเพิ่มเติมนะครับซึ่งเราจะนำมาพูดคุยรายละเอียดกันในคลิปต่อไปนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับไม่ค่อยมีเวลาที่จะศึกษาในรายละเอียดนะครับก็ติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับเดี๋ยวเราจะนำกฎหมายทั้งห้าฉบับนี้นะครับมา ค่อยๆพูดคุยไปทีละประเด็นประเด็นนะครับรวมถึงกฎหมายฉบับอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่เราจะต้องศึกษาแล้วก็ เป็นประโยชน์ในการนำไปปฏิบัติหน้าที่นั่นเองนะครับ